เรื่องของเฮาก็ฮู้ว่าจบไปแล้วเด้ใจ มันยังคงหันเหคึดฮอดหำฮอด ยังคึดฮอดเมื่อก่อน ตอนที่มีเจ้า อยู่ ฮู้ว่ามื้อนี้มันคงสายไป คนที่เหมือนลมหายใจได้หายไป อ้ายคนนี้บ่โทษผู้ใด โทษเจ้าของที่มันเฮ็ดซัว ตัวว่าบ่มีไผ ทั้งที่มีเจ้าปล่อยให้เขาเข้ามา ทำลายฮักเขาบ่เห็นโลงศพน้ำตาคงบ่พังยาวเมื่อเสียเจ้า ไป ตอนมีบ่เห็นค่า น้ำตาไหล พังยาว คิดได้เมื่อเสียผู้สาว ให้คนอื่นดูแล เมื่อเขากอดขาไว้ก็บ่สน มื้อนี้กลับหาเหตุผลเอาเจ้าคืนมาดูแล เป็นย้อนต่อเฮาบ่ฮู้จักพ่อนี่ละแม่ จึงเสียฮักแท้ เสียคนที่แค่ เสียใจ บ่เศร้า เสียงเพลงที่เจ้ามักดังข้ามทงมาแต่มื้อนี้อ้ายนั่งฟังแล้วมีน้ำตาก็อยากสิให้ กลับมา แต่ฮู้อยู่เป็นไปบ่ได้ตัวว่าบ่มีไผ ทั้งที่มีเจ้าปล่อยให้เขาเข้ามา ทำลายฮักเขาบ่เห็นโลงศพน้ำตาคงบ่พังยาวเมื่อเสียเจ้า ไป ตอนมีบ่เห็นค่า น้ำตาไหล พังยาวคิดได้เมื่อเสียผู้สาว ให้คนอื่นดูแล เมื่อเขากอดขาไว้ก็บ่สน มื้อนี้กลับหาเหตุผลเอาเจ้าคืนมาดูแล เป็นย้อนโตเฮาบ่ฮู้จักพ่อนี่ละแม่ จึงเสียฮักแท้ เสียคนที่แค่ เสียใจ บ่เศร้า ตอนมีบ่เห็นค่า น้ำตาไหลพัง ยาว คิดได้เมื่อเสียผู้สาว ให้คนอื่นดูแล เมื่อเขากอดขาไว้ก็บ่สน มื้อนี้กลับหาเหตุผลเอาเจ้าคืนมาดูแล เป็นย้อนต่อเฮาบ่ฮู้จักพ่อนี่ละแม่ จึงเสียฮักแท้ เสียคนที่แค่ เสียใจ บ่เศร้า เสียคนที่แค่ และเสียเจ้า ไป
คุณตรีชัยณรงค์สวัสดีค่
คุณตรีสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
ับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณตรีนี่เอาทีมงานมาเข็นคุณ
โอ้
เขา
ให้คุณตรีหน่อย
เข็นมาให้ตรีเลยพี่มะตูมขอเสิร์ฟตรงนี้
มา
แล้วฉันล่ะ
ขอเสิร์ฟ service คุณน้องตรีตรงนี้จ้ะนี่
เธอจ้าฉันอยู่ตรงนี้
เอาจ้ะ
สนใจแต่น้องตรีไม่สนใจคุณแม่เลยอ่ะ
ผมอยู่ตรงไหน
คุณแม
พี่ตีก็อยู่ตร่
โอเค
น้องตรีอยู่ตรง
งนี้
คุณแม่อยู่ตรงนู้น
นั้นจ้ะ
พี่ตีอยู่นี่อ่ะ
จ้ะ
โอเค
เธอไปอยู่ตรงนู้น
แม็กกี้อยู่นั่น
เนี่ยกี้อยู่ตรงนี้โอเค
โอเคโอเค
พี่กี้อยู่ตรงนี้จ้ะน้องตรี
โอ้ยอยากอยู่ใกล้น้องตรีกว่านี้
โอ้ยน้องตรีช่วยด้วยเอ้ย อ่ะน้องตรีทักทายคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆ
นี่
แฉข่าวเช้า
แฉข่าวเช้าทุกท่านทุกคนเลยครับผม
วิ่ง วิ่งหลายรายการนะเนี่ย
ไอ้หลายรายการ
เช้าไงยังเช้าอยู่
เช้าอยู่เช้าอยู่
นี่คือไม่ว่าจะเช้าแค่ไหนเสียงก็คือยังดีเหมือนเดิมเลยเป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้คะเห็นบอกว่าหินมาก
หินมากครับเพราะว่ามันเสียงหลบเยอะแล้วก็ท่อนสูงท่อนแบบเวลาให้ร้องเต็มมันก็ค่อนข้างสูงมากพอสมควร
ครับ โอ้ แต่ร้องดีมากเลยนะร้องเพราะมากเลยอ่ะ
ครับ ขอบคุณครับ เกือบตายภาษาอีสานเอิ้นว่าเกียบตายครับ
เกียบตายเกือบตาย
เกียบตายเลยครับผม
บอกหลายๆคนหน่อยว่าเพลงชื่อว่าอะไร
ค่ะ
เพลงชื่อว่าสมน้ำหน้าเจ้าของครับเพลงนี้แต่งขึ้นมาสำหรับไว้เตือนใจของคนที่ไม่รู้จักพอครับ
สมน้ำหน้า นี่ทำไมแต่งให้เขาเลย
ตรีตอนแต่งนึกถึงมะตูมหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ครับเราเอาไว้แบบเตือนเราเองด้วยบางทีเราอาจจะมีบางโอกาสบางจังหวะเวลาที่เราแบบเราไม่รู้จักคุณค่าของคนคนหนึ่งที่เขาอยู่กับเรา
เออ เนอะ
แต่วันหนึ่งเราเสียเขาไปแล้วเราจะไปโหยหาเอาเขากลับคืนมามันไม่ทันแล้ว
โอ้โห
เข้าใจไหมมะตูม
เนอะ หลายคนเป็นแบบนี้เนอะ
มันผมว่ามีกันทุกคน
อยากถามพี่ตีอะค่ะว่า
ครับ
<laughs> เพลงเนี้ยดนตรีแนวดนตรีมันเปลี่ยนจากแนวเดิมของเรายังไงบ้าง
มันเข้าขั้นเป็นอินดี้แล้วก็เป็น ลูกทุ่งอินดี้ร็อกมากขึ้น
มากขึ้นเนาะ
ครับ
ในความรู้สึกผมนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากเพลงที่ร้องยากแล้วหินแล้วเนี่ย MV ก็ถ่ายทำโหดมากคุณผู้ชมกว่าจะเห็น
โหดมาก
18 ชั่วโมงรวด
18 ชั่วโมงใช่ครับกองนัดตี 5แต่งหน้าทำผม6
โห
โมงแล้วก็เข้ากองเลยเสร็จถ่ายเสร็จผมเสร็จตอนเกือบเที่ยงคืนครับ
อ่ะ โอ
ก็คือ้ตี 5แล้วไปเที่ยง
โอ้ยทำไมทั้งวันเลยอะ
แต่ จริงๆมันถ่ายรายการมีหินกว่านี้นะครับแต่อันนี้มันหินตรงที่ว่าเราต้องเล่นเป็นทั้งอดีตและปัจจุบันครับ
ครับ
เดี๋ยวต้องไปเป็นปัจจุบันแล้วก็เข้าไปดูในอดีตเราเห็นสิ่งที่เราทำในอดีตเราก็จะเจ็บตัวกลับมาเดี๋ยวก็จะต้องมีแก้ผมแก้หน้ากลับไปเป็นอดีตปัจจุบันอยู่นะครับวันนั้นใดผมประมาณ10
อ๋อ
รอบผมร่วงเป็นกระจุกเลยครับ
อ๋อ อ๋อมันต้องมีแก้ต้องแก้หน้าด้วยใช่ไหมเรื่องแต่งนุ่งแต่งหน้าด้วย
ใช่ครับมันต้องครับถ่ายกลับไปกลับมาใช่ครับ
นี
แล้วเป็น่ยังไงบ้าง feedback วันนี้หลังจากเพลงออก
สำหรับผมนะครับผมสำหรับที่ดีใจครับแล้วก็ภูมิใจกับเพลงเพลงนี้มากเพราะเราตั้งใจที่จะนำเสนอแล้วก็ทีมงานทุกคนเหนื่อยมากกับเพลงเพลงนี้
ครับ
ตอนนี้ก็ยอดวิวก็อยู่ประมาณเพิ่งปล่อยไปเมื่อวันที่1 ตุลานะครับ ก็ตอนนี้ประมาณ 500,000 กว่าวิวก็โอ
ว้
อ๋
เค
าวเดี๋ยวก็ทะลุล้านเร็วๆนี้แล้ว
อ เร็วๆนี้แหละ
เนาะล่าสุด
ทีนี้ วันเกิด
Happy Birthday ก่อนเลย
อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Happy Birthday ย้อนหลังนะค
เนาะ
ครับผม
ะคุณตร
เห็นบอีกว่าแฟนคลับเนี่ยบอกเซอร์ไพรส์จัดหนักมากเลยนะฮะของขวัญวันเกิดอะไร
ครับมีบางอย่างที่เราไม่เคยไม่คาดคิดว่า
โห นี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
นี่โอ้ เนี่ยแม่เอกกี้นี่ไม่ได้ดอกไม้นะนั่นคือเงินธนบัตร
โห
ล้วนๆ
ที่มาพับเป็นดอกไม้นะ
ว้าว
ตอนนี้คุณพกมาบ้างไหมฮะสักใบสองใบ
อยู่ที่บ้านครับ
คือตอนปีนี้ได้อะไรบ้างอะที่แบบเซอร์ไพรส์
เออ
ปีนี้ก็ได้เนี่ยแหละครับมีช่อธนบัตรครับมีช่อธนบัตรแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ครับ
หนักๆ
อุ้ย
โอ้ ตายแล้ว
ช่อธนบัตรเนี่ย
อันนี้คือเราอยากได้อยู่แล้วเหรอครับมอเตอร์ไซค์หรือว่าเขารู้อย่างเงี้ย
ไม่ถึงมอเตอร์ไซค์จริงๆอ่ะผมตั้งใจจะไปซื้อให้ตัวเองจะซื้อของขวัญให้เป็นของขวัญให้ตัวเองปีนี้อยากได้มอเตอร์ไซค์แบบ
ฮะ
big scooter สักคันเอาไว้ไปทริปเวลาถ้า
ครับ
ค่ะ
อืม
เราว่างอะไรเงี้ยครับอยากขับมอเตอร์ไซค์ไปนั่งริมเขื่อนอะไรเงี้ยครับ
เนาะ
สักคันอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ไม่ได้บอกใครนะมีผู้จัดการรู้คนเดียวเพราะว่าวันที่ไปดูรถเนี่ยผมไปดูกับผู้จัดการไว้แต่ว่าไม่รู้ข่าวมันรั่วไปได้ยังไงครับ
เออ ปุ๊บ
แล้ว
รั่วจากผู้จัดการเนี่ยแหละค่ะ
ก็คงจะ
ปรากฏ
แล้วเขาก็ต้องถามผู้จัดการแหละพี่ตีอยากได้อะไรอะไรอย่างงี้
น่าจะใช่ครับ แล้วเขาก็คงถามว่าปีนี้ตีอยากได้อะไรมีพิเศษไหมอะไรเงี้ยครับก็เขาก็ได้เลยครับเซอร์ไพรส์วันเกิด
แล้วยังไง แล้วพอเราเห็นวินาทีที่เราเห็นอยู่เห็นรถอย่างเงี้ยคือเขามาเซอร์ไพรส์ที่บ้านเลยหรออะไรยังไง
ตกใจ เอาไปจอดไว้ที่บ้านพ่อกับแม่บุญธรรมก่อนครับเขาก็หลอกให้เราไปวันนั้นบอกเฮ้ยเดี๋ยวไป
ครับ
ก็งง
กินข้าวที่บ้านพ่อกับแม่นะไปกินข้าวบ้านพ่อกับแม่
เออ
คือเขาผมรู้ก่อนวันเกิดประมาณไม่กี่วันนะครับเพราะว่าตอนแรกผมว่าเอ้ยเดี๋ยวใกล้วันเกิดเราจะไปดู ทีนี้ก็เลยเขาก็เลยชวนไปบ้านก็ไปมานี่มานี่มานี่เปิดผ้าแล้ว
ครับ
จริงๆเอามาไว้นานแล้ว
โอ
โอ้
อ่
้
ไม่เลย
น่า
า
เนี่ย
รัก
ครับ
รวมๆแล้วอะช่อดอกไม้อะ เท่าไหร่อะ
ตอนนี้
เฮ้ย
งานนี้ผมยังไม่ได้นับครับ
ยังไม่ได้นับเลย
เอางี้ บ้านอยู่ไหนเดี๋ยวไปช่วยนับ
เอาไปช่วยนับ
พอเขารู้ว่าแกจะไปเขาก็ย้ายออกหมดบ้านแล้ว
เออ
มา
ปกติเห็นบอกว่าเป็นต้องบอกว่าเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยจะได้แบบช่อดอกไม้หรือว่าพวงมาลัยเยอะมาก
ครับ
อืม
สูงสุดเนี่ย พวงมาลัยนี่เท่าไหร่ฮะ
มันก็ไม่ได้ทุกครั้งนะครับแต่ว่าเคยได้เยอะสุดในชีวิตเป็นคอนเสิร์ตของตัวเองที่ผ่านมาคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตครับ
ครับ
อืม
ประมาณ 900,000 ได้
900,000 นะตูม
ฮะ
พวงเดียวอะเหรอคะพี่ตี
งานเดียวงานหนึ่ง
งานเดียวรวมกัน 900,000 งานที่เราเห็นวันเกิดเนี่ยก็คือ9
งานเดียว
ล้านนะจ๊ะ
ไม่ถึง
ตายแล้วเรียกว่าเป็นที่รักของแฟนๆสนับสนุนซึ่งเดี๋ยวคุณตรีเนี่ยจะมีการตอบแทนแฟนคลับนะครับด้วยการเอามอเตอร์ไซค์คันนั้นเนี่ยไปรับแฟนคลับทุกคน
เฮ้ย จริงๆ
เดี๋ยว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 
อะไรอะ
<laughs> ไม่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 มี
ได้ไหม
ขับรับทุกคนไม่ได้เลยเหรอ
ไม่มี
ได้ไหม
อ๋อ
คงจะเปื่อยกันไปข้างๆหนึ่งครับผม
เออน่าจะนะ
เออ เห็นบอกว่าช่วงนี้งานแน่นงานหนักมากเลย
ค่ะ
ก็ มีถ่ายรายการครับมีถ่าย MV ด้วยครับผม
ครับ
อืม
ก็พอสมควรอยู่ครับตื่นเช้านอนดึกทุกวันเลยช่วงนี้
เออแล้ว
โอ้
นอนดึก
หนัก ไม่หนักจนลืมไหว้พระเลย
ยังไงอะ
ใช่ใช่ใช่ทำงานมันมีอยู่ช่วงหนึ่งผมทำงานหนักปกติผมเนี่ยจะไม่เคยถอดสร้อยเส้นเนี่ยออกจากคอเลย
มันเกิด
ครับ
แต่มีอยู่ช่วงหนึ่ง ผมเจอเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดคิดอยู่ครับหมายถึงว่าเราทำงานจนลืมไหว้พระห่างพระห่างเจ้า
ฮะ
อะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
บางทีลืมไหว้ครูบาอาจารย์บ้างหมายถึงว่า
ค่ะ
ลืมนึกถึงท่านบางจังหวะเวลาก็เลยผมไม่เคยโดนผีอำเลยครับ
ครับ
แต่มีเหตุการณ์หนึ่งผมโดนผีอำถ้าจะให้เล่ามันยาวมากแต่ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้ที่มันน่ากลัวแล้วแบบ คือมัน ภาษาอีสานเรียกง่ายๆเลยคือปอบครับ
อุ้ย
ผมไปงานที่สุรินทร์ครับ
จ้ะ
แล้วพอไปเตรียมตัวจะขึ้นคอนเสิร์ตนี่แหละก็นอนอยู่แล้วก็รู้สึกเลยว่า เขามาเลยครับกดตั้งแต่เท้าผมมาเลย
โอ้ เออเหรอ
อุ้ย
ครับผมมันมีเรื่องที่ละเอียดกว่านั้นแต่ว่า กลัวจะมันจะกินเวลา
เขาเจอบ่อยเขาเจอบ่อย
น่ากลัวมากโคตรน่ากลัวเลยครับผมจำหน้าตามันได้เลยว่า
แต่ว่า แต่พอได้สติแล้วเราสวดมนต์ไหม
มันน่ากลัวมาก ได้สติแล้วก็สวดมนต์ตั้งสมาธิพี่ตั้งสมาธินึกถึงพ่อกับแม่นึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกถึงพระ
ตั้งสมาธิสวดมนต์
ครับผม
เออ
แล้วก็พอสวดมนต์ได้ก็หลุดไปแต่เขาผมตอนหลุดเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเขายังเดินอยู่รอบๆตัวผมเลยนะครับ
ครับ
ว้าย
จริงๆแล้วผมก็นึกขึ้นได้โอ้ผมลืมถอดสร้อยผมถอดสร้อยไว้ที่บ้านปกติถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่ถอดสร้อยพระ
อ๋อ
ออกจากคอเลย
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยใส่ติดตัวเลยเนาะ
ครับผม ใช่ครับไม่ถอดออกจากคอเลย
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ก็เป็นประสบการณ์จากที่คุณตรีเขาเจอมา
อุ้ย ครับ เออ
น่ากลัวมากครับ
เดี๋ยวเล่าต่อเดี๋ยวเล่าต่อ
อยากกลับมาต่อกระแฉข่าวเช้านะครับยังอยู่กับตรีชัยณรงค์แล้วเมื่อกี้กำลังสนุกเลยเรื่องราวของแบบเรื่องลี้ลับ
เออ ใช่ไง
ผีปอบที่เจอยังไงต่อสิ
ครับ ก็
อืม
วันผมไปงานที่สุรินทร์นะครับสุรินทร์เนี่ยมันติดกัมพูชาสุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยทางนู้นเขาเขตนู้นเขาจะ
ฮะ
ของเยอะนิดนึง
ครับ
ครับผมแล้วก็คือนอนอยู่เนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าคือผมพยายามที่จะหลับตานอนแต่ว่ามันนอนไม่ได้ เพราะผมตาหลับไปสักพักหนึ่งผมรู้สึกว่าตัวผมเนี่ยตกลงไปอยู่ใน
ที่ที่หนึ่ง
อ่ะ
ผม ตกไปในที่ที่หนึ่งผมโอ้โหหลอนมาเลย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวก่อนเพลงสาวสามก็เกินไป
นี่ แทนที่กูจะกลัวเขากูกลัวเพลง
กลัวใจเย็นๆเล่าน่ากลัว
ทีนี้ พอผมตกลงไปเนี่ยผมลืมตาขึ้นมาผมไม่ได้อยู่ในห้องที่ผมอยู่พี่
อ่ะ
ฮะ
ผมอยู่ในที่ที่หนึ่งที่มันเป็นห้องเป็นกรอบแคบๆอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ย
สรุปผมนอนอยู่ในโรง
ฮะ
เฮ้ย ในความรู้สึกใน feeling
จริงๆผมไม่
ในความรู้สึกอะนะ
เราเลย
ได้คิดไปเอง
โอ้
โอ้ย
ผมสาบานได้ว่าผมไม่ได้คิดไปเองแล้ว
แล้ว
มันโรงมันจะเป็นผ้าเก่าๆลายดอกไม้สีฟ้าผ้าเก่าๆเป็นผ้าลายดอก
อา
อุ้ย
เงี้ยครับ แล้วมันก็มีตัวอะไรไม่รู้ครับเป็นตัวเหมือนคล้ายลักษณะคล้ายๆคน
เออ
ผสมกับลิง
ครับ
มีขนเต็มตัวเลยครับแต่หน้าเขาเนี่ยจะเหมือนลิง ผสมกับหมาในอะครับลิ้นยาวประมาณ2
อ่ะ
คืบอะ
เขามาทำอะไรเราอ่ะ
ก็ คลานขึ้นมากดที่ตัวเราแล้วก็เลียหน้าเลียแลบลิ้นปิ้นตาใส่เราครับเลียที่ข้างแก้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ๊ยคุณลุง
โอ้ย
ผมยอมรับว่าตอนนั้นผม ภาษาอีสานเอิญขี้เดียดครับ
อืม
ก็
เออ
ตั้งสติแล้วก็สวดนึกถึงครูบาอาจารย์สวดมนต์สู้
อ่ะ ครับ
สุดท้ายหลุดออกมาได้ผมเปิดแอร์20 องศาในห้องอ่ะผู้จัดการวันนั้นผมนอนอยู่ในห้องกับผู้จัดการผู้จัดการนอนอยู่ข้างล่างผมนอนอยู่บนเตียง
แต่
เออ
เหงื่อผู้จัดการนอนห่มผ้าแต่ผมอ่ะเหงื่อออกแบบเหมือนไปอาบน้ำมา
เหงื่อแตกโอ
อ่เข้าใจ
้
เออ
ได้
มันกระโดดขึ้นมาพอผมรู้สึกผมก็ด่าเลย มาจากไหนไปทางนั้นเลยเราไม่
เออเออเออ
เออ
รู้จักกันถ้าเกิดว่าอยากได้บุญเดี๋ยวจะทำบุญให้
อ่า
เออ
ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้จะแช่งให้ตกนรกไม่ได้เกิด
<laughs> ขู่ด้วย
โอ้โอ้คูอ่ะเขาเข้าไปเข้าไปมาเข้าไปมา
เราต้องสู้เราต้องสู้เราต้องไม่กลัวเขาก่อนครับผมก็เลยสวดมนต์แต่ผมยังรู้สึกได้ว่าเขายังเดินอยู่ใน
ยัง
ยังวนอยู่
รอบๆตัวเราอยู่ในกำแพง
ยังรู้สึกถึงมวลต่างๆอยู่
เป็นเงาเลยครับเดินเป็นเงาดำๆเดินอยู่ข้างกำแพงอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่ธรรมดานะ
ว้าย
ใช่ครับแต่ผม
แสดงว่าตอนนั้นน่ะเราอาจจะอ่อนแอมาก
อ่อนแอใช่ครับจิตเราอ่อนช่วงนั้นเราห่างพระ
คุณเจอหนักเหมือนกันนะ
จิตอ่อน
ห่างเจ้าทำงานหนัก
อืม
ครับผมก็เลยโทรหาพ่อพ่อก็บอกว่าครูบาอาจารย์เขาเตือนเรา
อืม
อืม
ว่าเราเนี่ยไม่สวดมนต์ไม่
ครับ อ่ะ
อืม
ทำงานหนักเกินไปใช้ชีวิตอันนี้เกินไปโลดโผนเกินไป
ค่ะ
นี่ไงอ่ะ
อืม
ครับผม
โอเคเล่าเรื่องนี้ทีนี้มาถึงช่วงโควิด
อืม
แน่นอนนักร้องหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้
เต็มๆ
คือตกงานอ่ะไม่ได้
ค่ะ
ครับผม
มีคอนเสิร์ตเราก็เลยผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์ในช่วงหนึ่ง
เป็นพ่อค้าครับเป็นพ่อค้าออนไลน์ก็2
ทำอะไรบ้างฮะ
รอบแรกก็ยังพอทนได้นะรอบ3มาก็แย่อยู่เหมือนกันนะครับผมก็เงิน
ค่ะ
เข้าใจฮะ
เก็บก็ร่อยหรอไปก็มีไลฟ์สดขายเสื้อผ้าบ้างผมก็ไปเอาไปเดินห้างแล้วไปจับเส
อืมื้
อยืดแบบแนว street บ้างแนวนู่นน่ารักน่ารักบ้างมาไลฟ์สดขายแล้วแฟนเขาเขาอยากให้เราใส่ให้เราก็ใส่ให้เขาดู
อ่า นี่
ครับก็ใส่
อ๋อ
เราขายตัวที่เราใส่เลยปะ
ให้ดูสดๆ ใส่ด้วยครับ
โอ้ยอย่างเงี้ย
เป็นแบบ
เขาก็จะมีค่าเขาบางคนเขาก็จะแบบให้ค่าขนมให้ค่าใส่
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ครับ
สมมติว่าถ้าไม่ใส่ตัวเท่าไหร่
ถ้าไม่ใส่ก็อยู่ประมาณตัว199 299อย่างเงี้ยครับตามราคาถ้าใส่ก็แล้วแต่เขาจะให้บางทีก็เพิ่มค่าเขาให้ค่าใส่เพิ่มอีก300
แต่ถ้าใส่ โอ้ย
500ก็มีครับ
ดี
อุ้ยต้องใส่เลยอะ
ตี
กำไรไม่รู้จะกำไรยังไง
ตี
ที่ออกคอลเลกชันแล้วหนูมาใส่
เพิ่มให้ 7,000 เหรอ 7,000 เหรอ
คือใส่อะไรคือเขาเรียกว่าแฟนๆก็อยากได้แหละ
เออ แล้วมีอะไรอีกนอกจากเสื้อผ้ามีอะไรอีก
มีแจ่วบองครับตอนนี้ทำแบรนด์น้ำพริกเป็นของตัวเองครับมีแจ่วบองแจ่วปลาร้าแล้วก็แจ่วแล้วก็น้ำพริก
อ๋อเหรอ
อุ้ย
อุ้ยน่าทำสะอาดมาก
กากหมูครับ
โหอันนี้คือแบบ
เออ
อันนี้ได้อย.แล้วครับ
จริงจังเลยนะ
อุ้ยได้อย.ด้วย
อุ้ยแสดงว่าส่งเยอะถ้ามันขออย.ส่งเยอะ
ครับผม
ขายกระปุกเท่าไหร่ลูก
กระปุกละ129 บาทครับผม
สูตรเสิร์ชไปหามาจากไหนคะพี่ตี
129 บาท
เป็นการลองชิมทานก่อนลองซื้อมาทานก่อนแล้วทีนี้เขาเปิดว่าให้รับทำแบรนด์เป็นสร้างแบรนด์เป็นของ
อ๋อ
อุ้ยทำดีเลย
ตัวเอง
อ๋อ
ครับผมก็เลย
ทำดีอ่ะ
ก็เลยจัดการเลยโอ้ยน่าสนใจ
ครับผม
ไม่เอามาฝากเลยเนาะ
เออ
มันตอนนี้กำลังผลิตอยู่แจ่วบักตรีครับ
ชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไร
แจ่ว
แจ่วบัก
แจว
บักตร
ตรี
บักตีรี
ได้เดี๋ยวจะไปลองหาซื้อ
Facebook ตรีชัยณรงค์เลยซื้อ
ซื้อได้
เนาะซื้อ
ได้ที่ไหน
ที่ไหนใช่ไหมครับซื้อได้ที่เพจแจ่วบักตรีเลยครับ
ได้ที่ไหนอ่ะ
ค่ะ
ทักไปที่เพจแจ่วบักตรีได้เลยครับ
feedback เป็นไงบ้าง
ก็
น่ากิน
รอบแรกผมเอาลงมา300กระปุกนะครับผมมาไลฟ์สดขาย1 ชั่วโมงผมขายหมดเลย
หมด ฮะ
300กระปุก1 ชั่วโมง
300กระปุกนะ1 ชั่วโมง
อย่าพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวจะมีแจ่วเอกกี้ขึ้นมานะ ตัวจะเห็น
แจ่วเอกกี้
หยุดก่อน
อยาก
หยุดก่อนเอก
อยากขายขึ้นมาเลยอ่ะ
ตัดราคาด้วยนะแจ่วเอกกี้อ่ะตัดราคา
กี้มามหยุดก่อน เอาน้ำปลาหวานก่อนเราอย่าเพิ่งข้ามไป
โอเคโอเคโอเคเอออย่างเงี้ยสนุกเนาะเออดี ก็เลยเป็นอาชีพอีกหนึ่งอาชีพเลย
เนาะ
ครับผมสนุกดีครับสนุกดีมันดีกว่าเรา อยู่เฉยๆแล้วเราได้ทำงานที่มันสุจริตอะเราไม่ผม
เนอะ ไม่เหงาด้วยแฟนๆก็จะได้เห็นแบบเวลาคุณไลฟ์ด้วยเนาะ
ใช่ไม่หายหน้าหายตากันไปนะค
ครับผม
เออ
ครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วฮะให้คุณตรีฝากผลงานแล้วก็ฝากให้กำลังใจทั้งแฟนๆที่ช่วงสถานการณ์ตอนนี้ด้วย
ะ
ครับผมก็ฝากผลงานของตรีด้วยนะครับกับผลงานเพลงในทุกๆเพลงที่กำลังจะปล่อยออกมา
ครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเปิดร้านอาหารเร็วๆนี้ที่โพธารามนะครับชื่อร้านว่า Tree Garden เป็น
โอ้
กึ่งคาเฟ่กึ่งนั่งชิลครับผมนี่ครับผมแล้วก็
อุ้ยน่ารัก
ช่วงนี้เนาะสถานการณ์แบบนี้นะครับผมก็ทั้งโควิดเอ่ยแล้วยิ่งตอนนี้น้ำกำลังท่วมหลายๆจังหวัดนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆนะครับบ่ว่าสิเป็นชัยภูมิโคราชลพบุรีนะครับผมยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านทุกๆคนคนไทยด้วยกันนะครับช่วยกันนะครับผมเนาะตอนนี้ศิลปินบางหลายๆคนก็ออก
ครับ
มาช่วยเหลือกันแล้วนะครับแล้วก็คนไทยผมเชื่อว่าคนไทยน่ารัก
ค่ะ
ครับ
รักกันแล้วก็อยากให้คนไทยรักกันไม่ทิ้งกันครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ตรีมากนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะมาแฉข่าวเช้าทั้งทีไม่ได้มาแค่เพลงเดียวด้วยเพราะว่าเขาเอาซิงเกิลอีกซิงเกิลหนึ่งที่ยอดวิวเนี่ย30 ล้านกว่าวิวแล้วตอนนี้กับเพลงที่ชื่อว่ามันแปลว่าฮักนะคะเดี๋ยวเราลาไปด้วยเพลงนี้
Gosh
ได้
เลยก็แล้ว
ครับ
ครับส่งผลงานเพลงเพราะๆ
กันวันนี้ขอบคุณพี่ตรีมากๆนะคะขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน
ขอบคุณนะ
ขอบคุณคร
ะ
คะ
ับ
ะ
อ่ะส่วนแฉข่าวเช้าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันวันพรุ่งนี้8
ขอบคุณครับ
โมงจนถึง10 โมงนะคะลาไปด้วยเพลงนี้เลยกับมันแปลว่าฮักค่ะ
ไผว่าโง่ไผว่าบ่เจียมตัวกะซา ถึงความแตกต่างของอ้ายกับนางคือฟ้า กับเห ถึงเจ้าบ่สนสักนิดที่ผ่านมา สิบ่เอิ้นมันว่าลมเหลวเจ้าสิมองว่าดีหรือเลวก็รู้สึกว่าดีต่อใจ ขอโอกาสแค่สิดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้เจ้าหูไว้เด้อมันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อ้ายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น ถึงยังเป็นคนที่เจ้าบ่เห็น ความหมาย ความเป็นไปได้ สิมีเท่าใด บ่กล้าสิฝัน ถึงสิ่งที่ทำเพื่อเจ้าตลอดมาสิถือเจ้าเอิญมันว่ารำคาญก็หาวิธีทำอยู่อย่างนั้น บ่เคยคิด สิทอดใจ ก็ขอแค่โอกาสได้ดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้เจ้าหูไว้เด้อมันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อ้ายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น เจ็บกี่ครั้งจะยังยืนยัน ทุกสิ่งที่ทำ มันแปล ว่ารัก